มาชมครับ
กว้างเมตร 10ครับ
ไม้คุณภาพ ใช้งานได้จริงครับ อันดับแรกก็แนะนำนะครับ ช่างตึงนะครับ ผม ทำของดีๆมาเสิร์ฟพี่เพื่อนอีกแล้วครับลุงป้าน้าอาอีกแล้วนะครับ เป็นท็อปโต๊ะเออไม่ใช่เป็นงานโต๊ะไม้จามจุรี นะครับสไตล์เขาเรียกว่าสไตล์อะไรพี่นี่
โมเดิร์นครับ
สไตล์โมเดิร์นนะครับช่างตึงเพิ่งทำเสร็จนะครับ แล้วก็โต๊ะพร้อมมานั่งนะครับ ผมสไตล์นี้นะ นี่ขาครับ นี่ประมาณนี้ครับ
ครับ
อ้าวขนาดครับผม
กว้างเมตร 10ครับสองแผ่นพอนะครับ
สองแผ่นอัด เมตร 10ตลอดแนวเนาะ
ตลอดแนวครับ
ตลอดแนวเลยนะครับ ยาว ดูการเข้าไม้ของช่างตึงครับโอ้โห
เกือบ2 เมตร 20ครับถ้ารวมขาด้วย
เกือบ2 เมตร 20ถ้าเรารวมขาหมดเลยพี่
ถ้ารวมขามันก็2 เมตร 20ครับ
ถ้ารวมขาเลยนะครับ ขอบชิดนะครับ ผม
สองเมตร
2 เมตร 20นะครับ ผม โต๊ะไม้จามจุรีนะครับ เพาะสองแผ่น โอ้โหนะครับ นี่ดูช่วงขา นะขนาดให้ดูแป๊บนึงครับ เก้าอี้ก็ทำสไตล์เดียวกันครับ เก้าอี้ก็หน้า35เนาะ ได้ไหมพี่
ได้ครับ
ส่วนมานั่งเนาะมานั่ง
มานั่ง36
36กำลังพอดี
กำลังนั่งครับ
กำลังพอดีนั่งครับ สวยงามครับ เดี๋ยวทำสีอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็คือเราทำรองรับไว้ก่อน พอเวลาจะส่งให้ลูกค้าเราก็ทำเพิ่มเติมอีกจัดการให้อีกรอบหนึ่งให้ดูรายละเอียดด้านล่างครับ นี่นะครับ สวยงามครับ ติดพุกอะไรเรียบร้อยนะครับ แบบนี้นะครับเราทำแบบไม่มีที่พักเท้าน้องพี่ติ๊กเนาะ
ไม่มีครับ
ทำแบบสไตล์โมเดิร์นเป็นขาโมเดิร์น
ใช่ ใช่ครับ
เนี่ยขาโมเดิร์น แล้วก็พาราไม่แพงด้วย นะครับ เป็นงานค่อนข้างที่จะทำยากหน่อย นะครับ งานละเอียดงานขาแบบนี้เผื่อท่านไหนชื่นชอบนะ มันดู รับกันดีจังเนี่ยขาครับฝั่งนี้อาจจะย้อนแสงหน่อย ดูเป็นโมเดิร์นสมัยใหม่แล้วพี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับผมเข้ากับยุคนะครับ เข้ากับยุคใหม่ ดูฝั่งนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้จะชัดหน่อยครับ2เมตร20ครับหน้ากว้าง110เซนติเมตรนะครับหนาเท่าไหร่นะพี่แผ่นโต๊ะครับ
หนา7 เซนครับ
3 นิ้วเนาะ
เกือบเกือบ
เกือบเกือบๆเนาะ
หย่อนนิดนึงครับ
หย่อนนิดนึงนะครับเกือบ 3 นิ้วนะครับผม 7เซนติ7เซน
ใช่ครับ ครับ
7เซนนะครับผม อ้าวโต๊ะพร้อมมานั่ง2ตัวครบชุดนะครับ16ใบเทา นะครับ สนใจทักต่อรองมาได้นะครับ พูดคุยมาได้ เพราะว่าโอ้โหนะครับ งานชิ้นแบบนี้ สวยงามแบบนี้ ฝีมือช่างตึงนะครับ ไม่ควรพลาดครับ ฝากนะครับผมติดต่อมาได้ครับ พูดคุยได้ครับสวัสดีครับ